ดวงชะตาตามตำราพรหมชาติในครึ่งปีหลัง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนไปฟังดวงชะตา รบกวนเจ้าชะตากดติดตาม กดไลค์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนในการฟังดวงชะตาเรือนต่อๆไป การดูชะตาประจำปีเกิด ถ้าเป็นผู้ชาย ให้นับเริ่มต้นจากเจดีย์เวียนไปทางขวามือ ถ้าเป็นผู้หญิง ให้นับเริ่มจากเจดีย์เวียนไปทางซ้ายมือจนครบอายุปัจจุบัน เจ้าชะตาตกคนต้องขื่อคา จากการนับตามตำราพรหมชาตินั้น จะเป็นผู้ชายอายุ ยี่สิบเอ็ด สามสิบสาม สี่สิบห้า ห้าสิบเจ็ด และ หกสิบเก้า ปี และผู้หญิงอายุ ยี่สิบเก้า สี่สิบเอ็ด ห้าสิบสาม หกสิบห้า และ เจ็ดสิบเจ็ด ปี ดวงชะตาโดยรวม ในเรื่องการงานและธุรกิจการค้าอาจจะรู้สึกถึงความยากลำบากเหมือนขี่ม้าข้ามภูเขา หนทางมิได้ราบรื่น แต่หากพ้นเขานี้ไปแล้วก็จะเข้าสู่เมืองศิวิไล ท่านจึงควรตั้งใจภาคเพียรอย่าย่อท้อ หมั่นพัฒนาตนเองเพิ่มเติมความรู้ให้เท่าทันสถานการณ์ปัจจุบัน และมีความยืดหยุ่นเปลี่ยนแปลงได้เสมอกับงานหรือสิ่งที่ท่านดูแลอยู่ ขอเพียงท่านไม่ยึดติด ท่านก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จ อีกทั้งการติดต่อประสานงานกับต่างประเทศจะส่งผลดี ท่านควรขวนขวายเพื่อเพิ่มโอกาสให้กับตัวเอง เหมือนวางกระเบื้องปูพื้นไปทีละแผ่น วันข้างหน้าจะเดินผ่านเส้นทางนี้ไปได้อย่างสะดวก จึงขอเป็นกำลังใจให้ท่านอย่าท้อแท้ ด้านการงาน ดวงการงานตกช่วงเวลาต้องฝึกฝน สำหรับท่านที่กำลังมองหาธุรกิจใหม่เพื่อต่อยอด ขอให้รักษาความมุ่งมั่นตั้งใจ แม้ระยะทางที่ผ่านจะขรุขระบ้าง แต่ท่านก็จะพบความสำเร็จได้ในไม่ช้า ทั้งการคาดหวังผลเรื่องศึกษาต่อทั้งในและต่างประเทศ ก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม สำหรับท่านที่อยู่ในโลกของการทำงานและธุรกิจการค้า ก็ขอให้ดูแลงานในหน้าที่รับผิดชอบให้ดี นอกจากต้องรักษาความขยันอดทนอย่างต่อเนื่อง ก็ต้องหมั่นเติมความรู้ใหม่ๆให้ตัวเองเสมอ เพื่อให้เท่าทันเทรนด์ของโลก สำหรับท่านที่ประกอบธุรกิจการค้า ปีนี้ต้องขยันให้มากขึ้น หวังมากต้องขยันและพัฒนาตนด้วย ยอดขายถึงจะวิ่งได้ เรื่องเอกสารสัญญาต่างๆ ท่านต้องอ่านข้อปลีกย่อยให้รอบคอบ ด้านโชคลาภ ท่านต้องวางแผนรายรับรายจ่ายและเงินหมุนให้รอบคอบ จึงจะผ่านไปได้อย่างราบรื่นและไม่ลำบากมากนัก อะไรที่ไม่จำเป็นก็ควรประหยัด และหาช่องทางขยายรายได้ไว้เพิ่มเติม เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับรายจ่ายที่จะมีเข้ามาอย่างคาดไม่ถึง อย่าละโมบโลภมากด้วยการเล่นพนัน เสี่ยงโชค วัดดวงในเรื่องต่างๆ และอย่าดึงดันทำตามความคิดในธุรกิจที่ท่านไม่ถนัด หรือไม่มีความรู้ความชำนาญดีพอ รวมถึงหลีกเลี่ยงธุรกิจที่ใช้เม็ดเงินลงทุนสูง ท่านควรหลีกเลี่ยงการให้ผู้อื่นกู้ยืมเงิน และรับค้ำประกันใดๆ และระวังจะเสียทรัพย์ในเรื่องที่ไม่คาดคิด ด้านครอบครัว ภายในครอบครัวของเจ้าชะตาไม่ค่อยราบรื่นนัก จะมีเรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจ ต้องระวังเหตุการณ์เหนือความคาดหมายที่อาจเกิดขึ้นกับสมาชิกในครอบครัว จะมีผลต่อสุขภาพและความปลอดภัยของคนในบ้าน ไม่ควรประมาท ระวังอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นภายในบ้าน จะทำให้สมาชิกประสบภัยได้รับบาดเจ็บ ทั้งควรเพิ่มการดูแลใส่ใจต่อสุขภาพของผู้สูงอายุอย่างใกล้ชิด ด้านความรัก ความรักหวานชื่นสดใส ท่านจะเป็นที่รักใคร่และมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม ท่านที่ยังโสดมีเกณฑ์จะพบเนื้อคู่ แต่ก็ขอให้ท่านใช้เวลาศึกษาใจกันให้ดี เนื่องจากท่านจะได้ปฏิสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามมากกว่าหนึ่ง มองคนที่ใช่ในเนื้อแท้ก่อนจะตกลงปลงใจมาร่วมใช้ชีวิตคู่ ต้องหนักแน่น ห้ามเข้าไปยุ่งเกี่ยวในความรักของผู้อื่น และระวังมือที่สามเข้ามาแทรกกลางให้เข้าใจผิด ระวังความเห็นที่ไม่ตรงกันจะก่อให้เกิดการมีปากเสียงรุนแรง จนกลายเป็นปัญหาบานปลาย ด้านสุขภาพ ไม่ควรประมาทกับอุบัติเหตุทั้งในระหว่างการทำงานและการเดินทาง โดยเฉพาะการได้รับบาดเจ็บจนช้ำในในร่างกาย หรือป่วยแต่ดื้อไม่ยอมไปหาหมอ ระวังจะสะสมลุกลามเป็นโรคภัยที่รุนแรงขึ้นในภายหลัง ดังนั้นท่านควรหมั่นตรวจเช็คสุขภาพร่างกายอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้หากดื่มสุราหรือของมึนเมา ไม่ควรขับขี่ยวดยานพาหนะ พึงระวังอุบัติเหตุด้วยค่ะ เจ้าชะตาที่ตกเรือนคนต้องขื่อคา ปีนี้เป็นปีที่ไม่สู้ดีนัก ดังนั้นท่านควรหาโอกาสไปไหว้สะเดาะเคราะห์ ทำบุญบริจาคโลงศพหรือผ้าดิบ และเข้าวัดเข้าวาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือ เพื่อขอพร ทำบุญสร้างกุศล อานิสงส์จะส่งผลช่วยลดทอนเคราะห์ภัยให้เบาบาง และสิ่งที่ไม่ราบรื่นก็จะคลี่คลาย ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาไปได้ด้วยดีค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้เจ้าชะตารับฟังอย่างมีวิจารณญาณ ดวงชะตาของแต่ละคนยังขึ้นอยู่กับปัจจัยอีกหลายอย่าง อยากให้คำพยากรณ์ถือเป็นแนวทางกำลังใจ คำเตือนสติในการดำเนินชีวิต และหากใครดวงชะตาตกที่เรือนอื่นเรือนไหน อยากฟังคำพยากรณ์ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ พร้อมกับฝากกดติดตาม กดไลค์ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย ขอบคุณค่ะ